ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้เป็นข่าวดีที่สุดของวันเลยก็ว่าได้ครับที่รายงานออกมาเพิ่มเติมยึดตาควายสำเร็จเรียบร้อยซึ่งกองทัพไทยเราก็ถล่มเขมรครับหนีตายกระเจิดกระเจิงและเป้าหมายต่อไปหลังจากนี้ครับเราจะรุกคืบยึดเนิน350ที่อยู่หลังตาควายยังมีอัปเดตอีกเรื่องราวหนึ่งครับตอนนี้เขมรยิงปูพรมพลาดโดนกันเองในพื้นที่ปราสาทตาเมือนทมหวังที่จะทำลายตัวปราสาทแต่สุดท้ายแพ้ภัยตัวเองโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับบอกได้เลยว่ามันเป็นข่าวดีมากๆและก็ชื่นใจมากๆของวันเลยกับรายงานล่าสุดครับมาเริ่มกันที่กองทัพภาคที่2ครับตอนนี้รายงานออกมาว่าเราสามารถเข้าไปที่ตัวปราสาทตาควายได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก็ยังมีเป้าหมายต่อไปก็คือเนิน350ครับเรียกว่าทัพฟ้าก็ยังบอมหนักอย่างต่อเนื่องโดยก็เป็นรายงานจากทาง Workpoint เองนะครับที่ออกมารายงานว่าสถานการณ์แนวชายแดนตอนนี้กับรายงานล่าสุดยังคงมีการปะทะกันอย่างดุเดือดต่อเนื่องในจังหวัดสุรินทร์โดยเฉพาะพื้นที่ปราสาทตาควายปราสาทคณาและก็เนิน350ครับซึ่งเบื้องต้นแหล่งข่าวจากแนวหน้าเนี่ยก็ได้แจ้งออกมาว่าล่าสุดครับสามารถยึดปราสาทตาควายและวางลวดหนามไว้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแต่ก็ยังมีฐานไทยเราครับที่อยู่บริเวณแนวหน้าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากการถูกสะเก็ดระเบิด BM21 ของเขมรแล้วในพื้นที่ตอนนี้ครับก็ยังคงได้ยินเสียงปืนใหญ่และก็ BM อย่างต่อเนื่องแบบสนั่นหวั่นไหวกันทั้งเมืองเลยซึ่งผมเองก็รอการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับคือรู้มาตั้งแต่ช่วง 8:20 น.นะว่าปราสาทตาควายเนี่ยมันเริ่มมีข่าวดีมากขึ้นเราสามารถรุกคืบเข้าไปตัวปราสาทได้แต่ว่ายังไม่ยืนยันนะครับการที่ Workpoint ออกมายืนยันแบบนี้แล้วแนวหน้าออกมายืนยันแบบนี้เนี่ยมันก็ชัดเจนว่าเราสามารถยึดปราสาทตาควายเอาไว้ได้แล้วนะครับแล้วตัวปราสาทเนี่ยจากภาพคุณผู้ชมก็จะเห็นเลยครับว่าอาจจะชำรุดทรุดโทรมพอสมควรเลยเพราะเขมรเองครับไปอยู่ที่บริเวณจุดนั้นไม่ยอมออกมาจากตัวปราสาทครับตอนนี้ก็เฝ้าปราสาทเป็นที่เรียบร้อยซึ่งตอนนี้ครับก็ยังตอบโต้กันอย่างดุเดือดและก็คาดว่าจะปะทะเกิดขึ้นเนี่ยตลอดทั้งวันเลยอย่างที่ผมบอกนะครับปราสาทตาควายเนี่ยมันดุเดือดมาตั้งแต่ช่วงเช้ากับเนิน350นะครับแล้วก็ยังรวมถึงช่องกลางปราสาทตาเมืองทมก็ดุเดือดไม่แพ้กันซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลกันมากเท่าไหร่โดยจุดนั้นอาวุธของเขมรครับก็มีการส่งโดรนทิ้งระเบิดโดรน FPV ติดหัวรบระเบิดเข้าโจมตีฐานในเราอย่างต่อเนื่องกับจุดที่เราเนี่ยคุมเอาไว้อยู่โดยในพื้นที่ตอนนี้นะครับมีการปิดถนนเข้าตัวปราสาทตาควายเอาไว้แล้วหลังจากปะทะเดือดกันมาถึงแม้ว่าปราสาทตาควายจะชำรุดทรุดโทรมอย่างไรก็ตามนะครับแต่ว่ากรมศิลปากรเองก็ยืนยันว่าตัวปราสาทตาควายนั้นเนี่ยซ่อมคืนใหม่ได้ 100% ครับหรืออาจจะสมบูรณ์มากกว่าเดิมก็ได้เพราะจะได้ขุดและก็รื้อค้นพลิกขึ้นมาเพิ่มเติมแต่ว่างานยากที่สุดเนี่ยคือเราต้องการรักษาพื้นที่เอาไว้ให้ได้ก่อนและก็ยังมีอีกจุดหนึ่งครับที่ดุเดือดไม่แพ้กันก็คือมีรายงานข้อมูลเพิ่มเติมออกมาว่ากัมพูชานั้นเนี่ยมีการเสริมกำลังทหาร300นายในพื้นที่ช่องจอมและก็ช่องปลดต่างมันทำให้สถานการณ์ในวันนี้เนี่ยบริเวณช่องจอมดุเดือดมากๆนะครับมีการ ระดมยิงปืนใหญ่กันแบบสนั่นหวั่นไหวกันทั้งเมืองบวกกับช่องอันม้าช่องบกเนี่ยเหลือแค่1จุดก็น่าจะจบนะครับแต่ว่าตอนนี้หนักสุดคือภูมะเขือกับปราสาทตาควายที่เขมรระดมยิง BM มาภูมะเขือเนี่ยเขมรไม่รู้ระดมยิงมาทำไมนะครับคือยังไงก็เข้าตีเรายากอยู่แล้วเนื่องจากจุดนั้นเนี่ยเราอยู่สูงข่มแล้วก็มีฐานทหารเนี่ยโดยรอบเป็นฐานย่อยอยู่โดยเรามาเปิดภาพถ่ายดาวเทียมกันนะครับตั้งแต่วันที่8ธันวาถึง13ธันวาคมโดยเฉพาะพื้นที่ปราสาทคณาปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนทมและก็ช่องอันม้าซึ่งบริเวณช่องอันม้าครับตรงเนิน677เนี่ยกลายเป็นว่าหลังจากที่เราสามารถยึดเนินได้ครับพื้นที่ป่าไม้หายไปราวๆ40ไร่เมื่อเทียบกับวันที่8ธันวาคมนะครับคือเราสามารถยึดได้ประมาณ2วันที่แล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นพอดูภาพถ่ายดาวเทียมปั๊บคือมันมีการทิ้งระดมอย่างหนักเราเนี่ยก็มีการบอมกว่าจะยึดได้เนี่ยป่าหายไป40ไร่แต่ก็ไม่เป็นไรครับมันเป็นแผ่นดินไทยของเราอีกจุดหนึ่งบริเวณหนึ่งครับเป็นปราสาทตาควายบริเวณเนิน350ครับตอนนี้ป่าหายไปราวๆเนี่ย15ไร่แล้วก็พบว่ามีหลุมระเบิดขนาดใหญ่ 6-7 หลุมครับเมื่อเทียบกับวันที่8ธันวาคมตั้งแต่การปะทะวันแรกโดยจุดนั้นเราทิ้งบอมอย่างหนักกับเนิน350นะครับทราบมาว่าตอนนี้เนิน350อาจจะแตกไปแล้วก็ได้กับบริเวณนั้นส่วนอีกพื้นที่หนึ่งที่ดูเดือดไม่แพ้กันครับก็เป็นปราสาทตาเมือนทมซึ่งปัจจุบันตอนนี้เนี่ยยังไม่พบการทิ้งบอมจากฝั่งเขมรนะครับคือมันอาจจะต้องมีสเกลที่ใหญ่ไปกว่านั้นคือรายละเอียดมันเนี่ยมันไกลเกินไปส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขมรก็มีการบอมมาเลยครับอย่างเช่นเมื่อเช้าของวันนี้กองทัพเขมรครับมีการปูพรมระดมยิง BM21 เนี่ยโจมตีเข้ามายังปราสาทตาเมือนทมครับแต่ว่ามีการโจมตีพลาดถูกหลุมปืนคอของฝั่งตัวเองครับแล้วก็เนินโนเนมกลายเป็นว่าเกลื่อนกันตรงนั้นเลยเพิ่มเติมก็คือเขมรเหมือนจะตั้งพิกัดเนี่ยถล่มปราสาทเลยบอกว่ามันไม่ได้เราก็ต้องไม่ได้แล้วยังมีอีกหนึ่งพื้นที่ครับบริเวณปราสาทคณาเองก็พบว่าตรงบริเวณฐานทหารกัมพูชาครับมีป่าหายไปเยอะพอสมควรเลยอ่ะนี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่ของกองทัพภาคที่2ครับแต่ข่าวดีมากๆก็คือเราสามารถยึดปราสาทตาควายเอาไว้ได้เนี่ยมันเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับพี่น้องชาวไทยเราเลยครับเพราะว่าเราต้องการจุดนี้มาตั้งนมนานแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยการยึดตัวปราสาทครับถ้าเกิดว่าเรายึดเนิน350ไม่ได้เนี่ยมันก็จะรักษาที่มั่นหรือว่าสถาปนาความมั่นคงยากก็อย่างที่ผมรายงานไปเลยครับอาจจะยึดเนิน350เอาไว้แล้วก็ได้ณปัจจุบันตอนนี้ที่รายงานอยู่ส่วนอีกจุดหนึ่งครับก็มีคลิปจากทางฝั่งกัมพูชาเองเมื่อไม่นานที่ผ่านมาครับเราก็มีการส่ง S16 นั้นทิ้งระเบิด2ลูกบริเวณสะพานอุนซิกซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดอุดรมีชัยกับจังหวัดเสียมเรียบที่เขมรมีการเติมกำลังเสริมกำลังเสริมอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยเข้ามาในพื้นที่เราก็ระเบิดสะพานอีกจุดหนึ่งตัดเส้นทางลำเลียงกำลังทุกอย่างและกุมความได้เปรียบเอาไว้ได้แบบหมดจดสำหรับทหารไทยเรานะครับตอนนี้ถือว่าน่าจะควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้และผลักดันเขมรเนี่ยตกเขาไปพอสมควรเลยก็ต้องรออัปเดตกันหลังจากนี้กับโซนกองทัพภาคที่2นะครับมาตามต่อกันอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับมีอัปเดตเพิ่มเติมออกมากับกองทัพภาคที่1โดยเราเองครับก็ได้ทำลายฐานที่มั่นของฝ่ายกัมพูชาบริเวณสะพานโจ๊กเจยฝั่งตรงข้ามกับบ้านหนองจานจนได้รับความเสียหายอย่างหนักแล้วเข้าสู่การรบวันที่8นะครับสามารถทำลายโดรนเขมรได้175ลำและคาดว่าเขมรนั้นเสียชีวิตไปทั้งหมดเนี่ย 505 นายโอ้โหถือว่าเยอะมากกับรายงานล่าสุดในส่วนของกองทัพภาคที่ 1 ซึ่งก็ยังไม่ค่อยมีอัปเดตอะไรออกมามากนะครับกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ส่วนจังหวัดตราดนั้นแทบจะไม่มีการอัปเดตออกมาเลยนอกจากว่าจะปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3-5 ชั่วโมงมาต่อกันที่อีกพื้นที่หนึ่งครับมาพูดถึงสายสืบกันบ้างที่ทางโฆษกตำรวจเนี่ยได้ออกมายืนยันชัดเจนครับว่าเป็นเรื่องจริงนะที่การข่าวตรวจพบทหารรับจ้างเนี่ยที่ช่วยเขมรเข้ามาในเมืองนครราชสีมาเมื่อคืนนี้นะครับก็เป็นการแถลงการออกมาล่าสุดจากการปะทะในเหตุชายแดนไทยกัมพูชาครับเราก็มีการตรวจพบชาวรัสเซียครับและก็แขกขาวชาวต่างชาติเนี่ยที่ผิดสังเกตไปพักอาศัยอยู่ในหลายต่อหลายพื้นที่และรายงานเนี่ยมีการบอกว่ากัมพูชาครับได้จ้างทหารชาวรัสเซียอาจเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของไทยเราอันนี้เป็นการข่าวที่มีมาจริงๆของโฆษกตำรวจที่ออกมารายงานอย่างเป็นทางการแล้วส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับชายแดนปอยเปตกันบ้างที่มีรายงานออกมาว่าตอนนี้คนไทยเกือบหมื่นคนครับโดนเขมรสกัดไม่ให้ออกจากด่านปอยเปตและก็ทยอยโดนจับกุมเอาไปขังคุกเขมรจนล้นรวมไปถึงบังคับให้อดอยากไม่ต่างไปจากการถูกทรมานจับตัวประกันเพื่อที่จะแลกกับการหยุดยิงนี่เป็นความสกปรกของเขมรเองนะครับก็ต้องประจานให้คนทั้งโลกเนี่ยรู้เอาไว้ด้วยแล้วบวกกับสื่อของกัมพูชานะครับที่ออกมารายงานว่าฝ่ายไทยเราเนี่ยสูญเสียเป็นจำนวนมากนะครับเกิน 4,000 นายและก็ใกล้เข้ามาขอเจรจากับกัมพูชาแต่ว่าคนนอกประเทศของกัมพูชาที่อยู่ต่างประเทศก็ได้ออกมาชุมนุมในหลายประเทศทั้งสหรัฐอเมริกาแคนาดาออสเตรเลียเกาหลีญี่ปุ่นเรียกร้องให้ประเทศมหาอำนาจครับมาหยุดไทยเราและก็อ้างว่าฐานเขมรตอนนี้สูญเสียเยอะมากซึ่งข้อมูลมันแตกต่างย้อนแย้งกันกับมาลีโสเจตาจริงๆผมติดอยู่คำหนึ่งใกล้เข้ามาขอเจรจาส่งผลอะไรหรือเปล่านะครับเขมรพอพูดแบบนี้แล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นเจรจากับเรานะแต่ว่าออกข่าวไปบอกว่าไทยเราเจรจานี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราครับที่ผมดีใจที่สุดนะปราสาทตาควายปักธงชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยและมาลุ้นไปด้วยกันครับจะยึดเนิน350ได้ 100% หรือเปล่ายังไงคงต้องติดตามและเฝ้าระวังกันแบบนี้ในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย